แม่รู้จัก คุณแม่ขอ หั่นเลยนะคะ โอ้คุณแม่จะผูกผ้าพันคอ ให้มันดูสุภาพ สุภาพชน <laughs> วาซเช่ วาซเช่นะคะเนี่ยผ้านะคะ แม่ตัดมา นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะไม่มีใครมาเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ มาคนเดียวก็ได้ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> แค่นี้ก็ดู ไม่โป๊แล้วนะคะ สวยงามค่ะสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ทานน้ำชากันนะคะคุณขา พี่น้อง ญาติมิตร ทานน้ำชากันค่ะ ทานน้ำชาน้ำชา น้ำชาขิงนะคะ เลี้ยงน้ำชาค่ะ จะทานเบียร์ก็เขาบอกว่าต้องทานบ้างอะเบียร์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทานเบียร์กันนะคะ พรุ่งนี้จะทานสปายนะคะ ไปซื้อก่อนค่ะ ซื้อมาสักครึ่งโหลเอ้ยซื้อมาสักสี่ขวด น้ำชาค่ะ ผลไม้ผลไม้ สวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขับไปลูกขับไป เอาหัวมาชนทำไม แม่รักลูกนะแต่ว่าบางทีแม่กำลังจะคุยเนี่ยอย่าเอาหัวมา เอาหัวมาชน แล้วบางทีแม่พูดพูดแล้วหนูตบปากแม่เลย สวัสดีนะคะ วันนี้มี <laughs> ผ้าพันคอจิ๋วค่ะ รักรอร้อมใจให้เหมือนรักที่ภักดี ข้างหน้าเนี่ยแหละ <laughs> บันนี่บันนี่ <laughs> บันนี่ แอปเปิลแอปเปิล กล้วยกล้วยกล้วยมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว แอปเปิลมะพร้าวกล้วยส้ม เคยเล่นไหมคะ ตอนเป็นอะไร ตอนไปเที่ยวอะค่ะ คำคำกากเลยอะ <laughs> มีเพื่อนคนหนึ่งก็ทำ มะพร้าวกล้วยส้ม แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มทานกันนะคะ เราเนี่ย ถ้าเราถ้าเรามา รวมตัวกันแล้วเราก็ทานพร้อมกันเนี่ย ควักขึ้นมาเลยนะคะไม่ไม่คมเลยมีด ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวบ่ไหวค่ะบ่ไหว ยืนอย่างนี้ไม่ไหว บ่ไหวนะคะบ่ไหว ต้องนี่ค่ะต้องนี่ ต้องนี่ต้อง stainless steel ต้องอันนี้นะคะ คุณพี่ค่ะ นี่ค่ะ stainless steel นะคะอืมอันนี้คมมากเลย หั่นเนยที่หั่นเนย ที่หั่นที่ที่ที่หั่นขนมปัง ปังปัง อะไรอะไรพ่อตัวใหญ่สายสว่างอย่าเกรี้ยวกราดน้องๆ จงปกครองดูแลให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า ฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนดังถูกเด็ดดวงจิต พากันโดดไปคนละทิศโดยไม่คิดเฉลียว <laughs> รักชีวิตเนาะ รักชีวิตนะลูกไก่ อานิสงส์ใจไม่ประเสริฐ ลูกไก่ไปเกิดเป็นไข่เจียว เตงเตงเตงต่อย ใจมันหงอยเหลือเกิน ไว้หอมมันงอมเลยงอ เตงเตงเตงต่อย ใจมันหงอยเหลือเกิน ไว้หอมมันงอมเลยงอ <laughs> ลิเกค่ะลิเก ลิเกเก่า เคยไปดูเขาร้องแบบนี้ <laughs> ไปเมื่อก่อนไปดูลิเกกับพี่สาว เกรงเกรงเกรงตรอย ใจมันง้อยเหลือเกิน ไว้หอมมันงอมเลยงอ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเอก <laughs> วันนี้มาได้ไงคะคุณเอก สวัสดี